วันนี้ก็มาถึงบทสรุปแล้วกับเรื่องให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหววะไม่เอาไม่ไหวหรอกหรือว่าจะไหวนะพูดชื่อเรื่องอนิเมะเรื่องนี้ทีแบบอาจจะมีผิดพลาดกับมันชื่อมันยาวเป็นอนิเมะแนวยูริความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงกันเองเป็นช่วงวัยเรียนซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว12ตอนอะตอนที่จบซีซั่นอะแต่ว่ามันจะมีตอนอีกตอนที่13ถึง17แต่ว่าในญี่ปุ่นอะเขาปัดช่วงนี้ไปฉายเป็นโลนเป็น movie ใช้ชื่อว่าเน็ตชายจะมีเนื้อเรื่องของคาโฮะที่เนื้อเรื่องหลักจืดจางมากๆเป็นตัวประกอบเลยก็ว่าจะได้เราก็จะได้เห็นตัวละครนี้ฉายแสงมากขึ้นในเนื้อเรื่องช่วงหลังซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเนื้อหานะมีเผยเนื้อหาเหมาะสำหรับคนที่ดูมาแล้วแล้วมาคุยกัน ซึ่งเนื้อเรื่องของตัวละครคาโฮะนี่จะมาเผยแล้วว่าเป็นตัวละครที่เคยเจอกับเรนาโกะมาแต่เด็กแล้วเรนาโกะจำได้เห็นรูปภาพ ก็ได้มีการเกิดความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้นเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้นเราได้เห็นว่าตัวละครนี้ชื่นชอบเรื่องของอนิเมะ มีการคอสเพลย์ด้วยชวนเรนาโกะไปคอสเพลย์ออดตามนานคอเป็น maid ได้สอนเรนาโกะในการคอสเพลย์ในชีวิตจริงก็คือการแสดงนั่นแหละเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเป็นตัวละครที่มีการขยายเนื้อเรื่องได้มากกว่าตัวละครอื่นหลายคนเหมือนกันนะ ที่รู้สึกได้นะเพราะว่ามันแบบเล่าละเอียดมากเลยมันก็สนุกสนานดีนะแบบไปคอสเพลย์เนี่ยตัวละครได้เคลียร์ใจกันในเรื่องตั้งแต่เด็กมีความน่ารักนะคาโฮะแหมสดใสเลยเราก็ได้รู้ว่าตัวละครนี้คนจริงไม่ใช่คนที่มั่นใจอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า พอมาคอเพลย์อ่ะพอมามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นทำเป็นนาอดิเรกแล้วก็ได้เงินจีนด้วยก็ถือว่าเป็น moment น่ารักดีในเรื่องนี้ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองมาแล้วว่าน้ำภาพมันรู้สึกสวยขึ้นน่ะ อันนี้ไม่รู้มีใครรู้สึกมากน้อยแค่ไหนนะแต่ผมรู้สึกว่ามันดูสวยขึ้นนะแล้วก็มาถึงบทสรุปความตัวละครความสัมพันธ์ระหว่างไมอาจิไซเรนาโกะ3คนนี้สามเศร้ากระจัดคานไว้ ซึ่งไมก็เห็นใจอาจิไซต้องการให้อาจิไซประคบกับเรนาโกะเพราะว่าอาจิไซดีว่าส่วนตัวผมชอบอาจิไซอยู่แล้วนะเป็นคนที่น่ารักมากผมคิดในใจนะเห็นด้วยอาจิไซดีว่า <laughs> ผมคิดแบบนี้ในใจผมชอบตัวละครนี้ว่าเนี่ยแต่ว่าบทสรุปไปบรรจบที่นาคอเพ ทุกคนอยู่ในนาคอเพหมดเลยทุกตัวละครมาบรรจบกันเรนาโกะตัดสินใจจะคบทั้งคู่เลยทั้งอาจิไซและไมเลยตอนแรกตัวละครก็จะแบบมึนๆอยู่อะที่ว่าเรนาโกะเลือด2คนเลยเลือกคบ2คนมีแฟน2คน แต่ว่าสุดท้ายก็ตกลงกันได้ก็คือจะคบ2คนไปเลยอาจิไซและไมก็ยินยอม ที่จะให้มีความสัมพันธ์3คนไปเลยก็จบแบบ happy แล้วก็ปิดท้ายด้วยการที่ซาสึกิส่งข้อความมาหาว่าขอคบเพิ่มด้วยไหนๆก็คบแล้ว3คนมีอีกสักคนจะไปไหนไหมแต่ก็สนุกดีเรื่องนี้ บทสรุป17ตอนสนุกนะสนุกผมชอบมากเรื่องนี้เป็นยูริที่ค่อนข้างจะจริงใจนะความสัมพันธ์ของตัวละครชัดเจนดีอันนี้ผมไม่ได้อ่านนิยายนะคือเราก็มองได้ว่าซาสึกิเนี่ย แบบส่งข้อความมาปั้นๆซึ่งโดยรวมผมโอเคนะกับตอนจบคือชอบเลยแหละค่อนข้างโอเคดีที่แม้ผมจะชอบอาจิไซมากกว่าก็เถอะคืออาจิไซก็ได้ครบแหละแค่ว่ามีไมค์มาเพิ่มด้วยถ้าใครดูมาแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแสดงความรู้สึกกันได้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ